บรรยากาศสนามนะครับ ของ พ่อนบนะครับ บี ดี นบสปอร์ตนะครับ บี ดี สปอร์ตคลับนะครับขับของ คนรักฟุตบอลนะครับนี่ ตอนนี้ เราก็ เข้ามา ที่สนามครับตอนนี้ก็มีแต่เจ้าภาพนะครับ เอส พี ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของสนามนะครับตอนนี้กำลัง เตรียมพื้นที่นะครับ นี่ครับ ยู สิบสาม เราก็จะมีพี่ตัวโตๆนะครับ นำโดยพี่ฟีฟ่านะครับ นำชัยชนะ
เอาเอาถุงเท้าออกก่อนไหมลูก
สวัสดีค่ะ
เอาเอาถุงเท้าลงก่อน
คนสวย
สวัสดีค่ะ <laughs> ทำไมอารีนไม่ใส่ชุดมาจะได้ถือธง
เรามาชม นักเตะของ เอส พี Academy บ้านดุงนะครับเหมือน อีไซนะครับอย่างคนนี้ สวัสดีครับน้องเคน นี่ครับ ซ้ายมรณะชายา นะครับโอ้โหนี่ฟอร์ด นะครับซ้ายอีกหนึ่ง ซ้ายบันไลนะครับ นี่ครับตัวเต็งครับฟอร์ม
ยิงไม่ตรงคงไม่เข้าหรอก
ฟอร์มสิมาเมื่อไรนี่ ฟอร์มตกไปเยอะแล้ว น้องกล้องนะครับ นี่ครับคนนี้ครับ ผู้รักษาประตู วันนี้ฟิตเต็มที่นะครับ
วันนี้วันนี้ไม่อาบน้ำมา
เขาหายไปโอ้ยเขาหายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ รับประทานอาหาร รอนะครับ เฮ้ยนี่อีกหนึ่งคนครับ กองกลางห้องเครื่องของ เอส พี ครับ นำอะไรเนี่ยนำโชควิชิตนี่ นะครับผม ในสนามก็กำลังจะบอม นะครับรุ่นใหญ่
ลุงเตอร์สวัสดีครับ ลุงเตอร์มาอัดฉีดแล้ว
นี่ครับหน้าตาโค้ชของเราครับโค้ชใหม่ วรุษพโสนะครับ
สดมาก สดมาก
บรรยากาศ ห้องนั่งเล่นนะครับของเด็กๆ วันนี้ได้รับเกียรติเป็นเจ้าบ้านหนึ่งวันนะครับ ที่อุโมงค์ปล่อยตัวนะครับ ตอนนี้ผู้เปิดสนามของเราก็จะเป็น ยู สิบสาม นะครับ ทีม Academy บ้านดุงนะครับ เจอกับ ทีมอะไรนี่ช้างศึก นะครับ Academy พอเจอ เจอแข้งเทพนะครับ แข้งเทพสีชมพู ครับ ตอนนี้ก็ มี ไลฟ์สดนะครับ ทีม ทีมงานไลฟ์สดก็มีนะครับ ก่อนจะเริ่มพิธีการ นะครับผม
อย่าหลบใกล้เขาหนีมาเอาบอลไกลๆพี่ออกัส
ควบคุมการไลฟ์สด
เช็คเช็คเอาหนีลงมาเอาบอลไกลๆมึงตื่นยังวะเนี่ย
เอาพี่ฝาก
ว่ากูไม่ไหวกับมึงนะเนี่ยหมัดหมุนแม่งใส่มันทีมั่งเนี่ย หนีลงมาเอาบอลไกลๆแล้วรีบเทิร์น สองคนเนี้ยหลอกมันโอเคนะครับการเซตบอลไปเสียงสั่งกันเล่นมา
ยูสิบสาม
ไป
ดูใน
หนึ่งสองสาม
ได้
ไป
ก็จะมีการภาพช้าตามมาด้วยนะครับ
โอ้แอดมินแอดมินว่างมาได้ไงครับแอดมิน
โอ้วันนี้จับเป็นตัวสำรองครับวันนี้
จับเป็นตัวสำรองครับไม่ผ่านความฟิตครับ
ไม่ฟิตครับ ไม่ฟิตครับ
เจ้าฟีโน่
โอ้นี่ครับ
เจ้า
มิเกลสันของเรา
ฟีฟ่า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พูดพูดไทยได้ไหม พูดไทยได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยชัดเลย
โอเค ให้กำลังใจเพื่อนเป็นภาษา อังกฤษหน่อย
แล้วก็คุณเจ็บอ่ะผมก็ไม่ให้ลงใครเจ็บเนี่ยเจ็บเจ็บ
สักนิดสักนิด
ไม่รับใช้ academy อ่ะไปรับใช้โรงเรียนอ่ะนี้ก็ตาย
เออ น้องอายนะครับน้องเขาอายนะครับ
มาข้างบนลูก ออกตัว อาชิกับอะตอมเล่นหลังไม่ต้องเติม
ต่อด้วย
อะตอมกับอาชิดูอาชิ
อายุสิบเอ็ดปีครับผม
ยืนชิดๆกันเลยสองตัวไปแบบนี้ไปแบบนี้เลย นะอย่าห่าง อาชิอย่ายืนนี่ไอ้ตอมอยู่นี่นะไปด้วยกันเลยนะครับรับสองตัวเลยพี่เมียเล่นกลาง เบคอนขวา เทนซ้าย นนหน้าเป้า นะครับครับ เสียเฮ้ยใครเสียบอลวิ่งไล่ต่อเลยไม่ต้องยืนอึนยืนงงเข้าใจไหมเสียบอลไล่ต่อเลยไปไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปกัน
ไปหมดเลยลูกไปถ่ายรูปเอารูปไป ให้นนเลยนนถ้ามีคู่ต่อสู้อยู่ข้างหลังไม่ต้องพลิกจับ จับแล้วรอแต่ถ้ามันไม่มันไม่เข้ามาชิดนน turn ไปแล้วแตะวิ่งแข่งเลยลูกเหมือนซ้อมอ่ะแล้วก็ยิงเข้าใจไหมหลังสองตัวอย่าเดินนะใครเสียบอลไล่ให้หน่อยโอเคนะเล่นให้สนุกเสียงอะตอมลองดิตะโกนเอ้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยไปกอดเขากันสู้
เอาดีๆเอาไหม วันทู
เยี่ยวันทูทีด้วย วันหลังก็มา